สี่สิบเก้า แล้วค่ะ แล้วก็ happy นะคะ อายุมากขึ้นมันก็จะเรียบง่ายทุกปีค่ะนะคะ ปีหน้าเข้า ห้าสิบ ใช่ไหมคะ ก็อาจจะอยู่คนเดียวก็ได้ค่ะ ก็ได้แต่ส่งพลังบวกให้กับคนรอบข้าง แล้วก็รับพลังบวกจากเพื่อนๆที่ส่งมาให้ด้วย เพราะตอนนี้เราต้องเป็นกำลังใจให้กัน ตอนนี้ก็ สี่สิบเก้า ยังแจ๋วยังแซ่บอยู่นะคะ ก็ happy ดีค่ะ ตอนนี้ชีวิตก็ก็ดีนะคะ เครียดไหมก็อาจจะจะมีเครียดบ้าง แต่ว่ายังไงเราก็พยายามทำให้ชีวิตเนี่ยก็ยังยังมีความสุขนะคะ มีเวลาให้กับตัวเองมากขึ้นค่ะ แขก็มาเซอร์ไพรส์เกดที่ที่พัทยา แล้วก็คือแบบ ตื้นตันมากเลย เพราะไม่นึกว่าแขเขาจะจะเซอร์ไพรส์เกดเพราะตอนแรกอะแขนัดกันจะไป แล้วก็อยู่ดีๆนางก็บอกว่าไปไม่ได้แล้วติดงาน แล้วก็อยู่ดีก็เปิดประตูมาก็เลยงง แล้วก็แบบช็อก ค่ะ อายุมากขึ้นมันก็จะเรียบง่ายทุกปีค่ะนะคะ ปีหน้าเข้า ห้าสิบ ใช่ไหมคะ ก็อาจจะอยู่คนเดียวก็ได้ค่ะ หรืออาจจะจะใหญ่ ใหญ่ๆเลย ไม่จำเป็นต้องประกาศแล้วว่าฉันห้าสิบแล้ว สี่สิบเก้า แล้วค่ะ แล้วก็ happy นะคะ เพราะรู้สึกว่า ร่างกายของเกดคือแบบน่าจะ healthy ที่สุดที่ตั้งแต่ที่ที่ที่มีมานะคะ แล้วก็จิตใจก็ happy ดีนะคะ แล้วก็ครอบครัวก็อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากัน ไม่มีใครป่วย ไม่มีใครไม่สบายนะคะ แล้วก็เออก็ก็ ก็ได้แต่ส่งพลังบวกให้กับคนรอบข้าง แล้วก็รับพลังบวกจากเพื่อนๆที่ส่งมาให้ด้วย เพราะตอนนี้เราต้องเป็นกำลังใจให้กันค่ะ so ก็ก็ทำให้จิตใจมัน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  ไม่เครียดอะค่ะ
อืมเออจริงๆมันปีนี้มันพิเศษอะไรยังไงบ้างไหมพี่
เอ่อพิเศษยังไงเหรอคะ ก็สำหรับการที่เริ่มธุรกิจนะคะก็ก็ไปได้ดีนะคะ ถึงแม้ว่ามันมีในเรื่องของโควิดค่ะ แต่ว่า Muse by Metinee ก็ไปได้ดี แล้วก็ดีใจค่ะ แล้วก็ Metinee Secret ก็ยังอยู่นะคะ ก็ยังทำให้ผู้หญิงไทยนะคะ สวยอยู่ทุกวันค่ะ ยังไงก็ตามเราเป็นผู้หญิงเราทิ้งความสวยไม่ได้ค่ะค่ะ เราต้องสวยทุกวันจะอยู่บ้านจะอยู่ที่ไหนก็ตามจะอยู่ทำงานอยู่หน้าคอมอยู่บ้านเรายังต้องเป๊ะอยู่ค่ะ แต่สิ่งที่ตอนนี้รู้สึกว่า take off แล้วก็ไปได้ดีคือสถาบันสอนเดินแบบกับปรับบุคลิกภาพ Muse by Metinee ถึงแม้ว่าเราต้องมีการเลื่อนการเรียนนะคะมา มาสองสามครั้งแล้วค่ะแต่ว่าการตอบรับดีมากแล้วก็ยังมีน้องๆสมัครเข้ามาค่อนข้างเยอะอยู่อะค่ะจริงๆอะเสาร์อาทิตย์เนี่ยจะต้อง เปิดแต่ว่าเรามีความรู้สึกว่า เราเราเราอยากปลอดภัยไว้ก่อนนะตอนนี้สถานการณ์มันมันระบาดแบบ มากเลยอะเราก็เลยคิดว่าเพราะว่านักเรียนมีทั้งเด็กเล็ก เด็กโตผู้ใหญ่มาเรียนเราก็เลยคิดว่างั้นเราเราน่าจะเลื่อนลองลองดูสถานการณ์เลื่อนไปอีกสัปดาห์หนึ่งเผื่อดีขึ้นเราจะได้เปิดสอนเพราะนักเรียนก็ส่งเมสเสจมาหาครูเกตบอกว่าครูคะเมื่อไหร่จะเรียนหนูคิดถึงหนูอยากเรียนแล้วค่ะก็ดูดูวันต่อวันอาทิตย์ต่ออาทิตย์เลยก็เหมือนกับไม่ว่าจะเป็นกองละครหรือรายการเกดคิดว่าหลายๆกองก็ก็เป็นอย่างนี้อย่างเกดเองก็ก็มีละครบางเรื่องที่ อาทิตย์นี้เรามีนัดกันถ่ายก็ต้องเลื่อนเพื่อความปลอดภัยของทุกคนค่ะ